สวัสดีค่ะนักเรียนครูนางสาวกชกรสว่างอารมณ์นะคะ เจอกันอีกแล้วในสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด ค่ะ เอกสารใบงานการเรียนหยุดเรียนกรณีพิเศษช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ครูโรงเรียนวัดศรีเมืองค่ะ ใบงานที่หนึ่งเลยนะคะ ใบงานแรกวิชาภาษาไทยนะคะ คุณครูก็ให้คำสั่งว่าให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับคำในวงเล็บ อ่าอย่างเช่นนะคะ ข้าวฟ่างเป็นเด็กดีที่มีความกตัญญู เห็นไหมคะว่าในวงเล็บเนี่ยมันจะเขียนคำว่ากออากาศตอไม่กัดนอตัน แล้วก็ยออูยู แต่คือให้นักเรียนทำไมคะ ให้นักเรียนเขียนคำที่ถูกต้องก็คือคำว่ากตัญญูก็คือกอไก่ตอเต่าไม่หันอากาศยอหญิง ยอหญิงสระอู อ่านว่ากตัญญูนะคะ ส่วนคำอื่นๆที่คุณครูอยู่ในวงเล็บนะคะทำให้อยู่ในวงเล็บนักเรียนลองเขียนคำให้ถูกต้องนะคะ คำว่าสตางค์ อนุญาต ปฏิเสธ สมบัติ ขอโทษ โกรธ และอภัยนะคะ งานทุกอย่างถ้าใส่ใจเข้าไปแล้วหนูก็จะรู้ว่ามันท้าทายไม่ยากนะคะหนู สู้ๆนะคะ ใบงานที่สอง วิชาภาษาไทย คำสั่งให้นักเรียนเขียนคำให้ตรงกับคำอ่านในวงเล็บข้อที่หนึ่ง โรงเรียน หยุดเรียน วันเข้า เห็นไหมคะ แล้วคุณครูก็ให้คำว่าพรรษามา นักเรียนก็เขียนคำว่าพรรษาให้ถูกต้องนะคะ เพราะคำในวงเล็บเป็นคำที่ผิดนะ แต่เป็นคำที่อ่านนะคะ คำที่สอง นักเรียนทำกิจกรรมในห้องเรียน คำที่สาม เมืองไทยมีธรรมชาติที่สวยงามสี่ ภูผาพา น้ำใสไปปลูกป่า ห้า โรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่นอกเมือง เพราะฉะนั้นคำในวงเล็บเนี่ยเป็นคำที่ผิดอยู่ ให้นักเรียนเขียนคำที่ถูกต้องนะคะ ลงในช่องว่างนะคะ ยิ้มนิดยิ้มหน่อยยิ้มบ่อยๆแล้วเริ่มทำใบงานนะจ๊ะ วิชาคณิตศาสตร์ค่ะ มีสองใบนะใบแรกก็คือเป็นใบความรู้ คุณครูก็จะให้รูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม แล้วก็รูปวงรีนะคะ รูปสามเหลี่ยมคุณครูก็จะให้มา เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมแต่ละทรงไม่เหมือนกันนะคะ แต่จะดูตรงมุมเหลี่ยมนะ รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม แล้วก็รูปวงรีนะคะ ใบงานที่หนึ่งบอกว่าคำสั่งให้นักเรียนเรียนบอกว่า รูปที่กำหนดเป็นรูปอะไรแล้วก็มีกี่ด้านนะคะ คุณครูก็จะให้รูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม หกเหลี่ยม เจ็ดเหลี่ยม แปดเหลี่ยม รูปสิบเหลี่ยม แล้วก็รูปสิบสองเหลี่ยมมา เพราะฉะนั้นนักเรียนจะสังเกตไหมคะว่าเนี่ยเหลี่ยมก็คือเป็นมุมเนี่ยแต่ละเหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกว่าเหลี่ยมนะ คุณครูก็จะให้มาทั้งหมดหกข้อ ให้นักเรียนลองทำดูนะคะว่าข้อหนึ่งถึงข้อหกเนี่ยมีกี่เหลี่ยมบ้างนะคะ คณิตศาสตร์อีกหนึ่งฉบับ คำสั่งบอกว่าตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง คุณครูก็จะให้รูปภาพมา แต่ให้นักเรียนระบายสีว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยถ้าเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ จะเป็นสีเขียว ถ้ารูปห้าเหลี่ยมก็จะเป็นสีส้ม รูปวงกลมเป็นสีชมพู รูปสี่เหลี่ยมเป็นสีฟ้า รูปหกเหลี่ยมเป็นสีแดง และก็รูปวงรีด้วยสีม่วงนะคะ นักเรียนก็ระบายเลยในรูปภาพเนี้ย อันไหนเป็นทรงอะไรนักเรียนก็ระบายตามสีที่คุณครูกำหนดให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนดูว่ารูปที่ระบายสีด้วยสีเขียวเนี่ยมีหมายเลขอะไรบ้าง ก็ใส่หมายเลขนะคะ รูปที่เป็นสีฟ้าใส่หมายเลขไหน รูปที่สีม่วง หมายเลขอะไร รูปสีแดง ใส่หมายเลขให้ด้วยนะคะ สีชมพูและสีม่วงเหมือนกันเลยนะคะ ไม่ยากนะ ต่อไปค่ะ วิทยาศาสตร์ คำสั่งให้นักเรียนเขียนบอกประโยชน์ของการประหยัดไฟ คุณครูให้มาดอกเห็ดสี่ต้น ให้นักเรียนเขียนประโยชน์นะคะ ว่าเอ้ยดอกเห็ดสี่ต้นเนี้ยในช่องว่าง เขียนว่าประโยชน์ของการประหยัดไฟได้อะไรบ้างนะคะ อย่าเพิ่งท้อต่อการเรียนรู้นะคะ ลูกๆของคุณครู ต่อไปวิชาสังคมค่ะ คุณครูให้ใบความรู้เกี่ยวกับเรื่อง ส่วนประกอบของระบบสุริยะนะคะ ก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก อังคาร ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน และก็ดาวเคราะห์นะคะ อันนี้คุณครูให้ใบความรู้มา ส่วนใบงาน บอกว่าความสำคัญของดวงจันทร์ คำสั่งก็คือให้นักเรียนเขียนความสำคัญของดวงจันทร์มาสี่ข้อ เห็นไหมคะในรูปภาพมันจะเป็น mind mapping เนี่ย มันมีความสำคัญว่าดวงจันทร์เป็นบริวารของโลกไม่มีแสงสว่างในตัวเอง นี่แหละนักเรียนเอาคำพวกนี้มาใส่ข้อหนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ ต่อไปวิชาประวัติศาสตร์ ประเพณีทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา คำสั่งให้นักเรียน เขียนประเพณีที่ทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ ประเพณีที่ผ่านวันสำคัญที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อไม่กี่วันนี้เองก็คืออะไรคะ วันมาฆบูชา เดือนสาม วิสาขะเดือนหก อาสาฬหะเดือนแปด แล้วก็วัน เข้าพรรษานะคะ เข้าพรรษาหรือออกพรรษาก็ได้นะ คิดถึงนักเรียนนะคะ เปิดเรียนเมื่อไหร่แล้วจะมาฝากนะคะ มะม่วงที่คุณครูถือแต่ละภาพนะคะ คุณครูกชกรก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คิดถึงนักเรียนทุกคนสู้ๆนะ และอย่าลืมดูแลตัวเองโดยการล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ